สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ร่วมกับ ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ เสนอรายการ คุยกันวันละเรื่อง
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการคุยกันวันละเรื่องนะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเครือข่ายเพื่อการศึกษาและเครือข่ายอีกสิบสถานีทั่วประเทศนะคะ รายการนี้สร้างสรรค์โดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหรือสสวทค่ะวันนี้ดิฉันดวงเดือนเรืองกิติภูพานมาพร้อมกับคุณจุมพลเหมคิรินจากศูนย์สื่อสารวิทยาศาสตร์ไทยสวทชค่ะสวัสดีค่ะคุณจุมพล
สวัสดีครับคุณลุงหนึ่งสวัสดีคุณผู้ฟังด้วยครับ
ค่ะ ในครั้งที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของหุ่นยนต์ถูกไหมคะ
ครับ
ค่ะ
จริงๆในวันนี้ก็จะมีพูดถึงเรื่องของหุ่นยนต์เหมือนกัน
อ้าวเหรอคะ
อ่าก็จะเป็นหุ่นยนต์ที่นำมาใช้ประโยชน์อีกรูปแบบหนึ่ง
ค่ะ
ครับ ก็คือหุ่นยนต์ในเรื่องของการทำหน้าที่เหมือนระบบรักษาความปลอดภัยเหมือนกันนะครับให้กับมนุษย์หรือว่าโดยเฉพาะในกิจการของทหารทางด้านความมั่นคงความปลอดภัยอะไรทำนองนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องนี้เป็นการรายงานจาก นำมาจากจดหมายข่าวนะครับซึ่ง เผยแพร่โดยสำนักงานที่ปรึกษาด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงวอชิงตันดีซีนะครับคือ ของทูตไทยที่อยู่ในกรุงวอชิงตันดีซีเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ในงานนี้ก็จะเหมือนทำหน้าที่เหมือนคอยเฝ้าดูหรือคล้ายๆ เสาะหาข่าวสารทางความก้าวหน้าทางด้านความก้าวหน้าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ยส่งมาให้กับทางทางบ้านเราให้คนไทยได้รับรู้นะครับได้ติดตามข่าวสารว่าต่างประเทศเขามีความคืบหน้าก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีเนี่ยไปถึงไหนนะครับ
ค่ะ
อย่างเรื่องในวันนี้เป็นเรื่องของหุ่นยนต์สูดดมกลิ่นสารเคมีนะครับ เป็นงานวิจัยของหน่วยงานของทหารอเมริกันนะเออเป็นหน่วยงานที่เรียกว่าด้าน ห้องปฏิบัติการวิจัยด้านทหาร ของสหรัฐอเมริกาเขานะครับ เขาได้พัฒนาหุ่นยนต์ซึ่งสามารถจะดูดดม สารพวกกลิ่นอาจจะเป็นก๊าซระเหยพวกจากจากวัตถุระเบิดอะนะครับ
อืม
อันนี้ก็จะมาช่วยทางด้านในกิจการของทหารด้านรักษาความปลอดภัยหรือกิจการความมั่นคง
ค่ะ
นะครับได้
ซึ่งซึ่งพวกกลิ่นสารเคมีเหล่านี้เนี่ยถ้าหมายถึงว่าถ้ามนุษย์เราสูดดมเข้าไปนี่คือเป็นอันตรายถูกไหมคะ
มันจะทำให้รู้ว่าไอสารที่ออกมาเนี่ยมันออกมาจากสารระเบิดนะครับ
อืม
ถ้าเรารู้ปั๊บเนี่ยเราก็จะได้จัดการเช่นอาจจะเก็บกู้ได้ทันการ นะครับก็ต้องก็โดยใช้ไอ้เจ้าหุ่นยนต์เนี่ยไปช่วยตรวจสอบ
อ๋อซึ่งซึ่งโดยปกติเนี่ยอาจจะไม่มีหรือว่าเวลาที่ได้ยินได้กลิ่นสารเคมีคือสารเคมีเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดอันตรายอย่างเช่นเกิดระเบิดเนี่ยเราก็ไม่สามารถรู้ได้คือ
เราไม่
จะรู้ได้ก็คือโดนระเบิดไปแล้วอะไรทำนองนี้
ไม่รู้ ใช่ถูกต้อง
แต่ตรงนี้คือว่าเป็นการตรวจก่อนถูกไหมว่าอ๋อบริเวณนี้เนี่ยมันมีสารเคมีมันคาดว่าอาจจะมีระเบิดหรืออาจจะมีวัตถุอะไรอย่างอื่นถูกไหม
เออ ใช่ ใช่หรือเจอวัตถุต้องสงสัยอะไรแบบนี้เราก็จะได้รู้ว่าเอ้ยมันเป็น
อืมอืมอืม ค่ะ
วัตถุต้องสงสัยประเภทไหนเป็นอาวุธเคมีหรือบางทีเป็นอาวุธชีวภาพหรือเปล่าอะไรทำนองนี้เพราะว่าเดี๋ยวนี้นี่โอ้การสงครามสมัยใหม่บางทีมันก็
ค่ะ ค่ะ
ใช้อาวุธกันหลากหลายมากนะครับ
ค่ะ
งานวิจัยนี้ก็ของกองทัพอเมริกันก็ร่วมกับมหาวิทยาลัยมิชิแกนนะครับแล้วก็เพนซิลเวเนีย ได้พัฒนา จะบอกว่าเป็นพัฒนาไอ้เครื่องตรวจจับสารเคมีเนี้ยนะครับซึ่งมันจะมีระบบปฏิบัติการขนาดเล็กมากเลยที่เราเรียกว่าไมโครชิปนะครับ
ค่ะ
เราก็จะนำเอาไอ้เจ้าแผ่นไมโครชิปอันเนี้ยซึ่งมันมีขนาด เอ่อประมาณสัก เหรียญสิบเซนของสหรัฐอ่ะ คุณลุงเดือนเคยประมาณได้ไหมคือถ้าดูผมดูจากในรูปนะฮะ
ค่ะ เท่ากับ
ก็ไม่น่าจะเกิน
เหรียญบาทบ้านเราไหมคะ
เออเหรียญบาทหรือไม่เกินเหรียญสิบอ่ะนะครับ
เหรียญสิบนี่ก็ใหญ่เหมือนกันนะ
ก็ใหญ่เหมือนกันก็คือคือเป็นแผ่นแล้วเนี่ยนะครับแต่ว่าไอ้ตัวตรวจเนี่ยอาจจะเล็กกว่านั้นนะครับ
ค่ะ อืม
ก็เรียกว่าทำเป็นแผ่นสำเร็จเลยเนี่ย
ค่ะ
แผ่นไมโครชิปอันเนี้ยนะครับซึ่งจะตรวจจับสารเคมีพวกสารระเบิดพวกนี้
ค่ะ
นำมาไปติดตั้งไว้ในหุ่นยนต์ที่เคลื่อนที่ได้นะครับ หุ่นยนต์ก็จะทำหน้าที่เหมือนเป็นจมูกอิเล็กทรอนิกส์อะ
อืม
นะครับคอยจะดมสารกลิ่นสารเคมีพวกก๊าซระเหย จากวัตถุระเบิดพวกนี้ได้นะครับ เอ่อเพราะปกติพวกอาวุธพวกเคมีหรือบางทีพวกสารอาวุธทางชีวภาพพวกนี้มันก็จะ เอ่อจะมีมีเหมือนเป็นสารระเหยอะนะครับจะมี
ค่ะ
ระเหยออกมาซึ่ง ถ้าใช้ตัวตรวจจับอุปกรณ์ตรวจจับซึ่ง มีความแม่นยำสูงเนี่ยโดยเฉพาะทางทางด้านอิเล็กทรอนิกส์นะครับที่เอาไปตรวจจับอันนี้ก็จะทำช่วย เราได้เยอะเลยนะครับคือถ้าเกิดระเบิดขึ้นมาอะไรตอนนั้นเนี่ย หุ่นยนต์ก็อาจจะต้องรับเคราะห์ไป
ระเบิดไปก่อน
เออแต่ว่าก็ก็ปลอดภัยคนคนก็จะปลอดภัย
ค่ะ
คือมันก็สามารถที่จะส่งข้อมูลมาให้ ทหารของเราได้ด้วย
ค่ะ
ครับคือผู้ผู้ที่ควบคุม นะครับ หรือหรือเอ่ออาจจะใช้ส่งทางคลื่นออกมาอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถที่จะรู้ได้ว่าถ้าเกิดไปเจอวัตถุต้องสงสัยอย่างเงี้ย นะครับจะวางไว้ที่ใดก็ตามอาจจะในอุโมงค์หรือใน ห้องในซุกซ่อนตามที่ต่างๆนะครับ
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งไปใช้ใน นี่ไงพวก รถไฟฟ้านะครับเครื่องบินรถโดยสารหรือว่าตามสถานที่สาธารณะทั้งหลายซึ่ง
ค่ะ
เมื่อไม่นานที่ผ่านมาบ้านเราก็มีการ มีการตั้งระเบิดไว้เยอะแยะเหมือนกันนะตามที่ในถังขยะบ้างอะไรทำนองนี้นะครับ
ค่ะ อืม
ก็ อุปกรณ์นี้ก็จะมาช่วยช่วยเหลือได้นะครับ
ค่ะ
ทำหน้าที่เหมือนเป็นจมูกอิเล็กทรอนิกส์
ทีนี้ ลักษณะของหุ่นยนต์เนี่ยคือจะเป็นหมายถึงขนาดเหมือนกับหุ่นยนต์ที่เราเคยคุยกันในเรื่องของห้องฉุกเฉินไหม ประมาณนั้นไหมคะ หรือว่า
อ๋อ
จะเป็นแบบไหน
คือผมพอดีไม่ไม่ไม่เห็นรูปด้วยเนี่ยเขาก็ไม่ได้แต่ว่าหุ่นยนต์เนี่ยจริงๆไม่ต้องใหญ่มากเลยครับ
ค่ะ
เอ่อเนื่องจากตัวอุปกรณ์สำคัญเนี่ยไอตัวตัวชิปเนี่ยมันมีขนาดเล็กอยู่แล้วอย่างที่บอกขนาดสักเหรียญบาทหรือไม่เกินเหรียญสิบเนี่ย
ค่ะ
ครับ ก็เล็กเล็กเล็กอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเอาไปใส่ในอุปกรณ์หุ่นยนต์ก็หุ่นยนต์อาจจะต้องมีการเคลื่อนที่ได้ใช่ไหมครับในส่วนลักษณะแบบนั้นแต่ว่า
ค่ะ
มันก็จะต้องมีตัวอุปกรณ์ในการเก็บ ตัวอย่างของก๊าซหรือสารที่จะออกมาแล้วก็มามามาผ่านการตรวจ วิเคราะห์โดยอุปกรณ์การตรวจเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นดูแล้วเนี่ย การใช้หุ่นยนต์ก็ไม่น่าจะตัวใหญ่มากนะครับ
ค่ะ แต่ว่าอุปกรณ์ต่างๆที่จะใส่เข้าไปเนี่ย ตรงเนี้ย มันสามารถที่จะตรวจวัดได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ
ครับ
ตอนนี้
เขาจะใช้ ตัวสำคัญเนี่ยมันจะมีสาร ปรอทเนี่ยนะครับเป็นตัวคัดกรองที่จะไวแล้วก็ตอบสนองต่อปฏิกิริยาเคมีนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็จะสามารถแยกแยะได้ โดยหลักการเนี่ยก็คือ ไอสารระเหยซึ่งมักจะอยู่ในรูปของก๊าซที่ออกมาจากพวกสารระเบิดพวกนี้นะครับมันก็จะ ปล่อยก๊าซตรงนี้ออกมานะครับเข้าไปในเครื่อง ไอตัวตรวจจับพวกนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วจากนั้นเนี่ยในในเครื่องนี้มันจะมีตัวนำพาก๊าซนะครับนำพาไปสู่ ของแข็งของเหลวที่มีลักษณะแตกต่างกันนะครับ แล้วด้วย คุณสมบัติซึ่งเวลาตัวนำพาก๊าซเข้าไปในของแข็งของแข็งแล้วก็ของเหลวที่แตกต่างกันเนี่ย มันจะเกิด แรงดึงดูดของขั้วไฟฟ้าทางเคมีนะครับ ที่แตกต่างกันตาม
ค่ะ
ตามลักษณะของชนิดของก๊าซแล้วก็ชนิดของตัวตัวที่มันพาไปในในของแข็งของเหลวอะนะครับซึ่งมันจะเป็นเหมือนเป็นตัวขั้วทางไฟฟ้าเคมีอะ
ค่ะ
มันจะทำให้ ไอ้ก๊าซพวกนี้มันจะเคลื่อนที่ในความเร็วที่แตกต่างกัน อัตราเร็วที่แตกต่างกันนะครับตรงนี้แหละที่เขามาใช้เป็นสมบัติในการแยกองค์ประกอบของก๊าซต่างๆพวกนี้นะครับแล้วก็ไปวิเคราะห์
ค่ะ
ว่ามันเป็นสารเคมีประเภทไหนนะครับเป็นอันตรายมากน้อยแค่ไหนเป็นสาร อาวุธทางชีวภาพหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
ตรงนี้แหละที่เขาใช้หลักการ
อืม
นะครับ
ซึ่งก็ต้องมีการให้ให้ข้อมูล
อืม ครับ
ให้ข้อมูลของกับหุ่นยนต์ถูกไหมคะกับเนี่ยเจ้าตัวชิปเนี่ย ว่าอะไรจะเป็นอะไรหมายถึงว่าเอ่อตัวก๊าซอันนี้คืออะไรหมายถึงว่าที่จะมีผล
เขาจะไปวิเคราะห์ไปวิเคราะห์องค์ประกอบของก๊าซ
อืม
นะครับแล้วก็บอกให้เรารู้ว่ามันเป็น
ค่ะ
ก๊าซจากวัตถุประเภทไหนสารเคมีประเภทไหนนะครับเป็นอาวุธเคมีหรือว่าเป็นอาวุธทางชีวภาพหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็จะทำให้เรารับรู้ได้ เอ่อณปัจจุบันนี้จริงๆยังต้องบอกเป็นเป็นช่วง ต้นแบบเหมือนกัน
ค่ะ
ครับเขายังต้องไปพัฒนาเพิ่มเติมในเรื่องของการออกแบบอุปกรณ์รับส่งสัญญาณ ที่สามารถรับส่งข้อมูลภายใต้ภาวะแวดล้อมต่างๆกันได้
ค่ะ
เพราะว่าเราไม่รู้เนี่ยนะครับว่าถ้าเกิดหุ่นยนต์เอาไปใช้ในสภาวะแวดล้อมต่างๆกันเนี่ยมัน
จะเป็นอย่างไร
ใช้อยู่ในเออใต้ดินหรือใต้ท่อ
อืม มันก็จะมี
ไอ
ความแตกต่างกันไป
เออ
ใช่ไหมคะ
ใช่สภาวะแวดล้อมแตกต่างกันเวลาเขาส่งสัญญาณกลับมาเนี่ยมันจะมีปัญหาหรือไม่ทำนองนี้นะครับ
อืม อืม ค่ะ
ประสิทธิภาพตรงนี้ต้อง ต้อง ต้องไปพัฒนาให้มันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
ค่ะแต่ก็เชื่อว่าพอประเทศหนึ่งคิดได้เนี่ยเดี๋ยวก็จะมีการพัฒนาจากอื่นๆต่อไปนะคะเพราะลักษณะอย่างสมัยก่อนเนี่ยจำได้ว่าสักห้าหกปีก่อนเนี่ยเรื่องของหุ่นยนต์นี่เป็นเหมือนกับเรื่องใหม่นะเวลาที่เขาคิดค้นหรือว่า
อืม
ทำมันหุ่นยนต์ได้สักตัวเนี่ยมันเหมือนกับเป็นอะไรอะมหัศจรรย์อะ Amazing อะถูกไหมคะแต่พอตอนนี้เดี๋ยวนี้เนี่ยมันเริ่มมีมาเยอะขึ้นหุ่นยนต์ก็จะมีประเภทที่แยกแตกต่างไปแต่ละ
ครับ
เยอะขึ้นถูกไหมคะ แต่ละประเภทอย่างเงี้ยหุ่นยนต์
มีมีหลากหลากหลายใช่
อ่าเริ่มมีเริ่มมีหุ่นยนต์ช่วยชีวิตหุ่นยนต์พยาบาลหุ่นยนต์อะไรแมวน้ำอะไรเยอะแยะนะที่เป็นอย่างนี้
หุ่นยนต์รับใช้หุ่นยนต์เล่นดนตรี
ใช่ ค่ะ
อ่า
แล้วแต่นะ
ครับ ยนต์พวกนี้ก็หุ่นยนต์รักษาความปลอดภัย
ค่ะก็พอพอพอได้หุ่นยนต์แล้วอีกหน่อยก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับอะไรอ่ะเอ่อใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างใช่ไหมคะคือมันจะเริ่มมีฟังก์ชันมากขึ้น
ครับ
นะคะว่าทำอย่างนี้ได้ทำอย่างนู้นได้อาจจะเป็นหุ่นยนต์ทำอาหารได้เอาดูแลได้เป็นเพื่อนได้อะไรมันจะมีอย่างเงี้ยเข้ามาพัฒนาไปเรื่อยๆ
เนี่ยผู้ป่วยไง
ใช่ใช่ก็สามารถจะแบบร้องเพลงได้ด้วยอะไรได้ด้วยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
เออก็เป็นที่เรื่องที่พยายามนักวิจัยนักวิทยาศาสตร์เขาก็พยายามหานะข้อที่ดีๆอะไรเงี้ย
บอกนะเอออย่างเรื่องของระบบทหารและความปลอดภัยเนี่ย
อืม ค่ะ
อเมริกานี่ก็เจ้าแห่งการคิดค้นคือเขาก็จะค่อนข้างจะพัฒนาไปไปมากนะ
ค่ะ
ครับ หลายๆส่วนก็ เทคโนโลยีทางทหารเนี่ย ของของของประเทศอริยะอย่างพวกอเมริกาพวกเนี้ย
ค่ะ
เขาก็ จะจะไปไกลอ่ะ
ค่ะ
สามารถขายได้นี่เนาะเอออีกหน่อยเนี่ย
อืมใช่ ไม่ไรเราประเทศผู้รับนะอันไหนมาเราก็รับรู้สิ่งใหม่ๆนะคะแล้วก็พัฒนากันต่อไปในอนาคตนะคะก็เป็นความหวัง
ผมว่าคนไทยเราก็เก่งนะนักศึกษาไทยที่เราเรื่องพัฒนาหุ่นยนต์เราไปชนะ
ใช่ ถูกต้องนะ
ในประเทศตั้งเยอะแยะนะเออผมว่าเนี่ย
เพียงแต่ว่าวิธีการว่าเราจะทำอะไรบ้างเท่านั้นเองก็คงเป็นเงื่อนไข
เอ อใช่ใช่
ค่ะเอาละค่ะเราก็คงจะต้อง
ครับ
ดูกันต่อไปว่าเด็กไทยเราเยาวชนไทยเราเนี่ยจะสามารถพัฒนาหุ่นยนต์ในเรื่องของอะไรบ้างเพื่อไปแข่งขันสู้กับต่างประเทศเขาบ้างค่ะ
ครับ
วันนี้เวลาหมดแล้วค่ะคุณจุมพลต้องขอบพระคุณคุณจุมพลเหมคิรินจากศูนย์สื่อสารวิทยาศาสตร์ไทยสวทชนะคะ
ครับ
แล้วก็เราจะกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ